ดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว หัวบดเบอร์ 32 พร้อมแท่นโซ่นะคะ แท่นโซ่ก็จะเป็นโซ่คู่นะคะ 2 เส้นอย่างนี้เลยนะคะ ตัวนี้ประกอบมอเตอร์ครึ่งแรงนะคะ ถาดเนี่ยจะเป็นสแตนเลสนะคะ ยกออกได้นะคะ ถาด ตัวนี้เราสามารถเอาไปบดโครงไก่ บดเนื้อหมู บดพริกแกง ทำน้ำจิ้มน้ำพริกได้นะคะ ตัวนี้ สินค้าคุณภาพค่ะ ผลิตที่บ้านเรานะคะ ตัวนี้ สนใจสั่งซื้อก็ติดต่อเข้ามาที่คุณเหมียวนะคะ 086-833-7737 ค่ะ หน้าตาก็จะสวยงามนะคะ ตัวนี้ รูปทรงกระทัดรัด ตัวนี้เป็นบดเบอร์ 32 นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรีวิวนะคะ สวัสดีค่ะ